ท่านผู้ชมครับตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเราได้เห็นหลากหลายกิจกรรมที่บอกได้ว่าเป็นการแข่งขันระหว่างสองขั้วมหาอำนาจตะวันตกกับตะวันออกนั่นก็คือสหรัฐอเมริกากับสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะแม้ว่าทั้งสองชาติจะไม่ได้บอกว่าบีบให้ต้องเลือกข้างแต่เราไปฟังความคิดเห็นจากชาวโลกกันหน่อยดีกว่าเพราะว่านี่คือผลสำรวจล่าสุดสำหรับปีหน้านะครับมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มองว่าอิทธิพลของสหรัฐอเมริกานั้นกำลังเพิ่มมากขึ้นและอัตราส่วนเท่าๆกันมองว่าอิทธิพลของสหรัฐกำลังลดลง ที่น่าสนใจก็คือกว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่ร่วมตอบแบบสอบถามมองว่าอิทธิพลของจีนในเวทีโลกกำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ และที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติมหาอำนาจนี้ผู้คนส่วนใหญ่แทบจะมองเป็นเสียงเดียวกันว่าดูแล้วจะเป็นความขัดแย้งมากกว่าความคลี่คลายหรือว่าผ่อนคลายลงในอนาคตแน่นอนครับ แบบสำรวจนี้จะทำขึ้นโดย Global Times Research Center นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมไปจนถึงวันที่ หก ธันวาคมนี้เองครับครอบคลุมทั้งหมด สามสิบ คำถามและก็ผู้คนที่ร่วมตอบแบบสอบถามนะครับมากกว่า สามหมื่นหกพัน ตัวอย่างจาก สามสิบสาม ประเทศทั่วโลกครับยกตัวอย่างนะครับมีตั้งแต่จีนสหรัฐรัสเซียฝรั่งเศสสหราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียปากีสถานอินเดียบราซิลนะครับส่วนในภูมิภาคใกล้เคียงกับเรานะฮะก็จะมีญี่ปุ่นสิงคโปร์เวียดนามอินโดนีเซียเกาหลีใต้ด้วยเช่นกันครับผลสำรวจสะท้อนให้เห็นนะครับแม้ว่าสหรัฐอเมริกาและประเทศพันธมิตรตะวันตกนั้นจะพยายามเผยแพร่ทฤษฎีการคุกคามจากจีนหรือที่เรียกว่า China Threat Theory แต่น่าสนใจมากว่าความศรัทธาในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นกลับลดลงอย่างเห็นได้ชัดนั่นอาจจะเป็นเพราะปัญหาของระบบเจ้าโลกแบบโมโนโพลีก็ได้ครับ มากกว่าร้อยละหกสิบสองของผู้ที่ร่วมตอบแบบสอบถามกลับเชื่อว่าจีนนั้นกำลังแผ่อิทธิพลออกไปอย่างไพศาลในโลกใบนี้ครับถ้าหากว่าลอง เอา fact ความเป็นจริงข้อมูลมาคุยกันแบบแฟร์ๆนะครับกาง SWOT ออกมาเลยครับว่าประเทศไหนมี strength มี weakness on air อย่างไรนะครับกำลังของชาติที่แท้จริงแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกานั้นยังคงเหนือกว่าจีนแทบจะทุกด้านครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการทหาร military ด้านเศรษฐกิจด้านเทคโนโลยี แต่ถ้าหากว่าลองมองในอีกมุมหนึ่งนะครับอิทธิพลระหว่างประเทศหรือแปลเป็นภาษาให้เข้าใจง่ายๆก็คือคะแนนนิยมที่ชาติอื่นเขามองเข้ามา
Today, we take another critical step,
จีนก ลับถือไพ่เหนือกว่า อย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับสัมผัสได้ครับ
beginning a new era in our cooperation with the launch of the U S
มี เหตุผลหลักสองประการนะครับ
ASEAN
ที่ผู้คนมากมายเนี่ยแสดงความเห็นว่าจีนนั้นกำลังถือไพ่เหนือกว่า ประการที่หนึ่งก็คือการพัฒนาที่ยั่งยืนและรวดเร็วของจีน แม้กระทั่งในยุคที่โควิด สิบเก้า นั้นระบาด จีนก็ยังไม่หยุดพัฒนาครับ ประการที่สองนะฮะก็คือเรื่องของ vision หรือว่าแนวคิดของจีน อันนี้สำคัญครับ หลักการของจีนนั้นก็คือไม่แสวงหาความเป็นเจ้าโลกนะฮะ ไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศใด และยืนหยัดกับประเทศกำลังพัฒนาประเทศตลาดเกิดใหม่มานาน เพราะอะไรครับ จีนนั้นเป็นประเทศที่ยากจนมาก่อน ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่กำลังพัฒนานะครับ แต่ว่าภาพลักษณ์ของจีนนั้นต่างจากเมื่อสามทศวรรษก่อนอย่างเห็นได้ชัด เมื่อก่อนจีนจะพูดอะไรเนี่ยนะครับ ร้องตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่มีใครฟัง ปัจจุบันนี้จีนแค่หายใจเบาๆ โลกทั้งโลกก็สั่นสะเทือนอย่างไม่ต้องสงสัยครับ เพราะนั้นจึงทำให้ประเทศต่างๆเนี่ยนะครับมากขึ้นเรื่อยๆ หันเข้ามาหาจีน เพราะเชื่อว่าจีนนั้นจะยังคงรักษาคำมั่นสัญญา และทางโฆษกรัฐบาลของจีนเองเนี่ยก็ออกมายืนยันโดยตลอดนะครับว่าจีนไม่คิดจะเป็นเจ้าโลก ไม่คิดแม้แต่จะขึ้นไปแทนที่สหรัฐอเมริกาครับ แล้วทำไมจะต้องไปชื่นชอบจีนด้วย ไม่ได้บอกว่าให้ชอบนะครับ แต่มีสองปัจจัยหลักๆ ที่อยากให้ท่านผู้ชมลองคิดภาพตามนะครับหนึ่งก็คือคุยกันตรงๆครับ ประเทศต่างๆทั่วโลกนั้น หวังที่จะได้ผลประโยชน์จากประเทศจีนที่ก้าวหน้ามากขึ้น และสองนะครับหวังที่จะให้จีนขึ้นมาคานอำนาจของสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือให้ลดระบอบการเป็นเจ้าโลกนี่เองครับ ในอเมริกาเนี่ยนะครับพรรคใหญ่ทั้งสองพรรคครับไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตหรือว่าริพับลิกันก็ตาม ความคิดเห็นอาจจะไม่ลงรอยกันในหลากหลายเรื่องราวที่ใช้ในการหาเสียง แต่เรื่องหนึ่งที่เห็นตรงกันเป็น bipartisan act นั่นก็คือจีนนั้นเป็น threat ที่สำคัญต่อความมั่นคงของสหรัฐครับ ที่ต้องมีจีนขึ้นมาเนี่ยนะครับคิดว่าใช้เป็นการปิดบังความวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าแรงค่าครองชีพและปัญหาเงินเฟ้อนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่เหมือนกับโลกยุคเก่าที่สหรัฐนั้นคุมสื่ออีกต่อไปครับ และคงจะเป็นเรื่องยากมากนะครับที่เราจะสามารถแก้ปัญหาความตึงเครียด ระหว่างจีนและสหรัฐได้ในระยะเวลาอันสั้น แต่ภารกิจสำคัญที่ทั้งสองชาตินั้นจำเป็นต้องทำร่วมกัน เมื่อความแข่งขันนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นก็คือการบริหารจัดการความแตกต่างนะครับ ง่ายที่สุดครับ ต่างคนต่างโต ต่างคนต่างอยู่ครับลือจอลือไก่สื่ออัวจออัวไก่สื่ออย่างนี้ดีกว่าไหมครับ ยังไงซะนะฮะการทำการค้านั้นก็ถือว่า ดีกว่าการทำสงครามอย่างแน่นอนต่อโลกทั้งใบเลยนะครับ ไปสร้างท่าเรือไปสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐานท่าบกท่านาแล้งทางรถไฟ ดีกว่าไปสร้างฐานยิงจรวดหรือว่าเรือบรรทุกเครื่องบินไหมล่ะครับ แทนที่จะมอง China เนี่ยนะครับให้เป็น China Threat ลองมองว่าเป็น peaceful rise หรือว่าการก้าวขึ้นมา การเจริญเติบโตของชาติชาติหนึ่งแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ สงวนจุดต่าง แสวงจุดร่วมเพื่อแก้วิกฤตเร่งด่วนของประชาคมโลกในขณะนี้นะครับสำหรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าควรจะให้คะแนนนิยมกับชาติมหาอำนาจชาติไหนมากกว่ากัน ก็ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ และทั้งหมดนี้คือ China Plus ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการ Ocean Plus อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดรายการออนไลน์ คอนเทนต์ที่น่าสนใจอีกมากมาย รู้ก่อนใครที่นี่ครับ TNN ช่อง สิบหก ครับ